วู้ฮู้ เสพเนื้อเรื่องกันครับ เสพเนื้อเรื่องจักน้อยนะฮะ <coughs> จ้าลูก แล้วขยับเยอะไม่ได้ด้วยนะ เอาละครับ เฮ้ยผม ขออนุญาต ดื่มด่ำนะ ก็ปิดเพลงก่อน เราเอาแบบ เนื้อหาแบบเต็มบาราเคล เอาละครับเฮ้ย เอ้า แล้ว คือเลื่อนลงเปลี่ยนอาวุธ โอเค ล็อกเป้าเรายังคงเหมือนเดิมนะชม ตีหนัก เออ เออ โอเค ได้งงกันแหละทีนี้ คุณผู้ชมแต่ผมต้องวิ่งไปไหน ผมวิ่งตามทางแล้วกันนะ ดูแล้วแบบว่า นี่เลย คือคิวมันเมื่อก่อนมันล็อกได้ไง คุณผู้ชมครับเฮีย สารเลว เมื่อกี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม ว่าแต่เอาผมมาไงผมจัด ผมฟัน เด็กพวกนี้ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอเค น่าจะเป็นทางที่ วิ่งพุ่ง อ๋ออ๋อ มันโดดตรงนี้ได้ โอ้โห ผู้ชม คือมันโดดน้องโดดแตะได้นะ แต่โดดสองชั้นไม่ได้นะครับ My God โอ้โหมันสายแบบ ไร้สาระที่เข้าเลยครับหนู แล้วคือมันเปลี่ยนระบบการล็อกใหม่คือแบบว่ายากโคตรโอ้ my god ตีนะแขไปดิตีนะแขไปดิหนูเติมยาได้อะไรนะหนึ่งโอเคถั่วอย่างต้ม เก็บของนี่คือต้องกดอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันเหมือนผมเพลิงพิฆาตค้าง โอ้ my goodness คอมอย่างโบโอ้ เออโห เอามานี่ อืม มีความแอบงงนะคุณต้องเข้าไปช่วยเพื่อนก่อน คือเพื่อนน็อก ผมเดานะ เจอตัวแล้วคู่รักฉัน มาทุกครั้งแต่ละแล้ว ฟัน ฟัน เอา no เอา no เอา no ไอเทมยังไงวะคุณผู้ชม มาโอ้หมอนี่เฮ้ยเราช่วยเพื่อนก่อนกูทำอะไร กูจะไปช่วยเพื่อน เพื่อน ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาก่อนที่กูจะดับไปกับมึง เออเยอะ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  เยอะ เยอะไอ้เหี้ยกูทำอะไร
หมื่นห้าร้อยห้าสิบ
Long, long ago.
อดีตอันไกลโพ้น คือข้ามข้ามไปเลยข้ามช็อตไปเลย
The lands between were visited by a great war.
เกิดศึก แตกสลายขึ้น ในดินแดนมัชชิมา อันนี้น่าจะเป็นการเล่าต่อจากตรงนี้หรือเปล่า นะครับผม
The Shattering,
โลก ที่ล่มสลายได้ทำลาย
as it was known,
บัญญัติไปพร้อมกัน
destroyed order itself. Drawing forth in time
ท้ายที่สุดก็นำมาซึ่งภัยคุกคามอันใหญ่หลวง
an abomination. Thus fell upon us
รัตติการมาเยือน
the night.
รัตติการมาเยือนอ่าต้องประมาณนี้
Now heavy rains harry the region,
ฝนหาใหญ่ เซาะกร่อน แผ่นดิน
threatening to wash away its very history.
ทำลายสิ้นประวัติศาสตร์ทั่วทุกแห่งหน
The Night Lord does not rest.
ราชาแห่งรัตติการไม่หยุดย่างกล้าวย่างก้าว
As it ravages the lands between beyond recognition.
ล้างผลาญดินแดนมัชชิมา สิ้นรูปลักษณ์ดั้งเดิม
But there are those who would fight back.
ทว่ามีกลุ่มคนกลุ่มคนที่ลุกขึ้นสู้
The Nightfarers.
เหล่านักล่าลัตติการ The Night Bandit
Brought together by happenstance,
คนต่างพื้นเพมารวมตัว
their commonalities are but few.
กัน ไร้ซึ่งสิ่งใดเหมือน
No shared station,
ทั้งชาติพันธุ์ยุค
era,
สมัย
or even purpose.
เหตุผลที่ต้องสู้
Yet together,
มีเพียงสิ่งเดียวที่เห็นพ้องต้อง
they are
กัน
bound by a will. The will to cross the endless night
คือการ ต่อสู้ไล่ล่าลัตติการอย่างไม่ลดละ
and fight on. Till every shred of their being is ground away.
จวบจน ชีวานี้จะหาไม่
Alas,
อนิจ จา
the curtain may be drawing to a close upon this world.
อาจถึงคลา อวสานของ โลกใบนี้ สวัสดีคุณกล้วยครับ ก็คือว่าน่าจะเหตุการณ์เนี้ยน่าจะเกิดหลังจากนะ หลังจากที่เราแบบขึ้นเป็นราชาแล้วนะครับผม หลังจากเกมภาคแรกนะ แล้วก็ เออมันก็มีมอนตัวใหม่ บอสตัวใหม่ถือกำเนิดขึ้น นั่นก็คือรัตติการคุงแบทแมนของเรานั่นเอง ที่ทำให้เหล่าพวกเราเนี่ยต้องมาเป็นผู้ล่ารัตติการ เข้าใจผมอยู่ใช่ไหม เสพเนื้อเรื่องไปพร้อมกันนะครับผม
You are awake.
ตื่นแล้วเหรอ ตื่นอะไร รู้ได้ไง ใครอ่ะ
I know not why, but once again it has happened.
ข้าไม่ อาจรู้ว่าท่านว่าทำไม แต่มันเกิดขึ้นอีกแล้ว เฮ้ย ใครอ่ะ
So be it.
เอาเถอะ คืออันนี้คือ
Condemned, I welcome you to the Round Table Hall.
ยินดี ต้อนรับสู่โต๊ะกลมเจ้าคนแบบ น้องนี่ส่งขายนะแต่ว่า
I am the priestess,
ข้าคือหญิงร่างทรง
the voice of your formless master.
ผู้ถ่ายทอดเสียงแทนเจ้านายไร้ลักษณ์ของเจ้า
You were chosen
เจ้าคือผู้ถูกเลือก
for your potential to vanquish the night.
ในฐานะผู้มีพลัง สังหารรัตติการ
The Night Lord is a living cataclysm,
ราชาแห่งรัตติการคือผู้นำพากลี ยุค
bent on laying waste to the very land he anchors us.
ลุกล้ำ ทำลายล้างดินแด น แห่งพ้องเหล่า นี้อย่างไร้ปราณี
Unless we bring its end,
หากไร้ผู้หยุด
our world will be undone.
ยั้ง ดินแดนจะสูญสลายมลายไปสิ้น
And for this,
เพื่อการ นี้
I need your help.
ข้าต้องการให้เจ้าช่วย ครั้งนี้ผมจะไม่พลาดกับใจเหมือนกัน
หลัง
ยืนเยอะเดินเยอะปวดหลัง เออแล้วแล้วแผลเป็นไงบ้าง ทำไมเขามีตัวนี้ด้วยวะคุณผู้ชม เฮ้ยทำไมเขามีอาชีพอื่นนะอยากมี อยากได้ อยากได้ ตามเพื่อน โอเค โดดยิงผมออก ยิงจากระยะไกล spare damage จ่าย damage รัวๆ เอ้ามึงใครเนี่ย เออ เฮ้ย เดี๋ยวอีป้า นี่แน่ นี่แน่ เพื่อนคือ ยิงครับ โอ้โอ้โหไม่มีเลือดแล้วคุณผู้ชม งามไส้นะครับ โอ้ตายครับ เออ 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 เออเออเออ เออ โอเค เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าผมยิงตัวนี้เลยเออจบ แล้วไม่ โอ้ โอ้โห อ๋อไม่ใช่มอกอดครับ ผมเอง ฮ่าเหลือแค่เธอ โอ้แล้วรอบนี้มีสองตัวแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้โห โอ้โห โอเคผมล็อกยิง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  ปุ๊บ โอ้ ยังกระจอกอยู่นะ นี่นะเออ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  โอ้ ไนท์รีเพส ไปสู่ปรึกษาพูด เวที เพิ่มเวลเย่โอ้โห โอ้ยนี่ไง นี่สี่อันเอง เออเวลาอะไรต่างๆตรงเนี้ย นะฮะเบ็ดเสร็จ ผมก็ว่ามี เคยถามคือว่า เดี๋ยวผมจะลองตัดต่อเป็นซีนๆมานะ นะครับผม ขอบคุณคุณโอ้ขอบคุณสำหรับเอ่อขอบคุณแบ็คบันนี่นะครับสำหรับการ join the live โตช ตอชดอทดอท แม่งผมไม่เก่งคำนี้จริงๆว่ะ T H บ้าบอเนี่ย T H O U G H เนี่ย เอาเป็นว่าขอบคุณนะครับสำหรับการเอ่อแชร์ ไลฟ์ของผมให้ให้กันนะน่ารักสุดๆเลยนะครับผู้ชมที่น่ารักของผมเนี่ย สวัสดีคุณจุกกระดุยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คนน้อยไม่เป็นไรนะครับคนคนใส่ใจก็เป็นพอครับ จริงเลย ผมจะต่อจากนี้ผมจะผมขอพูดไว้ในไลฟ์ก่อนเลยนะว่าต่อจากนี้ผมจะเล่นสั้นๆนะครับเพราะว่านี่ใช้ดาบด้วยหมอนี่ใช้อย่างดาบ แล้ว move movement ผมก็ไม่รู้ด้วยนะปุ๊บโอเค ได้นิดหน่อย โอเค สะกิดมันเอ้ย ไม่อยากสะกิดแล้ว อยากเปิดหน้าแกงไปเลย โอเค ผมจะสะกิดมันเนี่ย กู เพื่อนเนี่ยไว้สำหรับการแบบจุกดีกว่าวะคุณผู้ชม โอ้โห โอเค ลุมกูสามตัว ลุมเลยแหละแซ่ โอเคกูตายแทนกูช่วยเพื่อนแต่กูตายแทน โอเค หามุมหามุมหามุมเรียบร้อยคุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการจบคลิปจากไลฟ์ที่ผมตัดมาเป็นไฮไลท์ให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบก็สามารถติดตามได้ที่ไลฟ์ของผมนะครับผมแล้วก็ช่องช่องทาง YouTube ที่ผมตัดมาเป็นคลิปไฮไลท์แบบนี้ให้ดูสนุกสนุกสั้นๆกันนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมกันมาถึงตอนนี้ครับสวัสดีครับ